สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เจอกันอีกสักหนึ่งบรรยากาศค่ะ พอดีวันนี้คุณตาได้ปลามา ก็มาต้มปลากันค่ะ อันนี้ก็ใส่ผงนัวลงไป ข่าตะไคร้ใบมะกรูดอยู่ในนี้หมดค่ะ ทำแห้งมาจากเมืองไทย ก็คอยดูจะกินตลอดปีไหมค่ะ เพราะว่าหนาวนี้ไม่ได้ไป หนาวที่ผ่านมาไม่ได้กลับไทยเนาะค่ะ เกลือป่นใส่ลงไป ก็กินตามมีตามเกิดอีกเหมือนเดิมค่ะ อันนี้จะเป็นใบพวกสมุนไพรนะคะ นี่แหละค่ะในช่วงฤดูใบไม้ผลิ เดี๋ยวก็ขึ้นมาก็ยายสนก็เก็บเอาไว้ค่ะ อันนี้ก็จะมีเป็นวิตามินธาตุเหล็กก็ใบอันนั้นแหละค่ะที่ว่าใบตำแยนั่นแหละค่ะที่ว่ามันตอดเรานั่นแหละค่ะ ยายสนก็ทำเอาไว้เพราะว่าเราขาดวิตามินธาตุเหล็กเนาะค่ะก็กินตัวนี้ เพราะว่าคนที่นี่เขาพากินเพราะว่าเขาบอกว่ามันมีวิตามินเหล้าตาวิตามินก็ เลยเอามากินค่ะ อันนี้จะเป็นเห็ดเหลืองนะคะเห็ดเหลืองที่เราเก็บเอาไว้แล้วก็เห็ดมันปูดำค่ะ เห็ดเหลืองก็เห็ดมันปูเหลืองค่ะ เราเก็บไว้ในช่องฟิตแล้วก็มาละลายในตอนนี้แหละค่ะมีค่ามาก ทำไมถึงบอกมีค่ามากเพราะว่าในช่วงนี้มันก็มีแต่น้ำแข็งเนาะค่ะอยู่ข้างนอก มีแต่หิมะ ในช่วงฤดูใบไม้ร่วงนั่นแหละค่ะที่ว่าเยสนไปเก็บไปเก็บ พี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆก็บางคนบางท่านก็ถามมา ทำไมจะกินหมดนี้ล่ะค่ะพวกเราก็จะได้กินตอนนี้ อันนี้เป็นไข่ปลานะคะที่เราทำแล้วก็ คุณตาไม่ให้กินยายสนก็จะเก็บให้เพื่อนค่ะ อันนี้เห็ดเอามาจากช่องฟิตก็ ต้มไปเลยค่ะหม้อเดือดๆก็ลงต้มไปเลยไม่เป็นไรค่ะ เขาเพิ่งละลายออกแกะจากถุงได้นิดเดียวแค่นั้นเองค่ะก็ ไม่ต้องให้ละลายเยอะเอาไปละลายในหม้อเลยค่ะทำง่ายอยู่ง่ายกินง่ายสไตล์ยายสนอีกเหมือนเดิม ปลาอันนี้จะเป็นปลาตัวเล็กก็เป็นอาหารของยายสนค่ะ แต่สำหรับของคุณตาตัวใหญ่ๆเขาแลเอาแต่เนื้อค่ะ คุณตาก็จะเลาะเอาแต่เนื้อตัวใหญ่ๆ เพราะว่าคนที่นี่เขาจะกลัวมากกลัวก้างนะคะ ปลาก็เหลืองได้ที่แล้วค่ะ หม้อก็ เดือดพลำๆเดี๋ยวมากินกับยายสนเด้อค่ะ อย่างไรยายสนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายสนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยค่ะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไป อันนี้ก็เป็นปลาแซลมอนค่ะ เราซื้อมาพอดีปลาปะทะปลาค่ะ เดี๋ยวเราเอาผักอันนี้ไปใส่ตอนหม้อใกล้จะสุกเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็อยู่กันสองตายายก็มีอะไรเราก็กินกันไปค่ะ อันนี้ยายสนจะเอามาตัด คลิปที่แล้วยายสนตัดเห็นไหมคะยายสนตัดแช่น้ำเอาไว้แล้ว ทีนี้อีกต้นหนึ่งมันมันขึ้นใบมาแล้วค่ะ เพราะว่ายายสนตัดจำเลย มันก็ขึ้นใบมาแล้วค่ะ แต่อันนี้เราตัดให้เหลือไว้เนาะค่ะ หม้อก็เดือดพร่ำๆค่ะ พี่ๆน้องๆจ๋าเดี๋ยวมากินด้วยกันกับยายสน มันไม่เปรี้ยวค่ะ เดี๋ยวเอามะขามเปียกก็หมด มะขามเปียกก็หมดอันนี้แหละค่ะ อันนี้เป็นลูกเรดเบอร์รี่ค่ะ ลูกแดงที่ว่า พี่ๆน้องๆลูกๆและหลานของเรามาเก็บนั่นแหละค่ะ อันนี้ก็เปรี้ยวเหมือนกัน อันนี้เป็นเบอร์รี่ป่าค่ะ ที่ว่าเขาเรียกกันลูกดำลูกแดงนั่นแหละค่ะ อันนี้เป็นลูกแดงแล้วค่ะ ไม่มีมะขามเปียกเราก็ใส่แบบนี้แหละค่ะ มันก็เปรี้ยวเหมือนกัน อยู่ง่ายกินง่ายทำไปแบบบ้านๆเนาะค่ะ ปลาก็สุกแล้วค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวอย่างไรยายสนก็ฝากกดไลค์กดแชร์อีกครั้งค่ะ กราบขอบพระคุณมากๆ ทุกรัก ทุกไลค์ ทุกเลิฟ ทุกกำลังใจ ที่มีมาให้สำหรับยายสนกับคุณตาเสมอมา กระทะก็ไม่ต้องล้างนะคะ กระทะอันนี้เช็ดเอาเลยค่ะ ดูแลสุขภาพค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย